เลย แซ่บ
แซ่บเด้อ แกงหน่อไม้แซ่บแซ่บ
ขุ่นอัวตัวเลย
แกงใส่เห็ดเข็ม ซ้ำสิสด สุดยอด เรียบร้อย
ยามเที่ยงพี่น้อง เสียงอึกกระทึกซุมแซวเด้ สบายดีเด้อพี่น้องจ้า สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง สบายดียามเที่ยงเนาะ กำลังชุลมุนสิกินข้าวเที่ยงพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งว่าได้เมนูอะไรกิน
บ่เคยไปมันก็ไห้ก็ฮ้องเลย
ง่วงตายอยู่แล้ว
พากันซุมแซวกินแกงหน่อไม้อีกแล้วพี่น้อง
อยู่กับผู้อื่นยากนะ
กินข้าวเที่ยงเนาะ แกงหน่อไม้ ใส่เห็ดเข็ม
แกงไม้
ใส่บักบุอื้อ ฝีมือแม่น้องเหมยพี่น้อง มาเด้อกินข้าว ไอ้จ้อยบ่กินบ่ กินแล้ว
กินกับปิ้งไก่นะ
โอ้
ตับไก่ อันชื่อตลาดน้อย
กินข้าวเหนียวแล้ว
มาบ่ลอย มาต้องผ่าน มาต้องผ่าน มา
ไปสิหาโทรน้องก่อนนะ ไปแล้วก็ไปหาเล่าเลยแหละ เห็นหูอยู่ก็น้องเขียนก่อนนะ
ข่าวเฮียนก่อน
ข่าวโรงเรียน
เป็น
ช่วยมาแดดออกอีกแล้ว
เป็นที่บ้านที่นี่เราอยู่นะ มาประจำกันเลย
อุ้ม
ถามเราว่า โอ้ย มาแต่ปีแล้ว
โอ้ แซ่บกว่าแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเข็ม
แบบคือแบบนี้กับ
เข้ากันเนาะ
กุ้งมันนี่ เอา
เมื่อวานก็แกงบ่อีโด่ง
แกงกินบ่คัก
แกงกับบ่แซ่บบ่คักแบบ
บ่สมใจบ่
แกงน้อยหนึ่งกินบ่สมใจ
เบิดคือเก่าเนาะ
อันนี้หน่อไม้ อันนี้พี่น้อง บ่แม่นหน่อไม้บง หน่อไม้กินซุ่มเนาะ แม่น้องเมยหักมาแต่บ้าน
เรื่องให้มาถามนะ
แหนง
หลายเนาะ
แหนงสีลับซ่า
เขาไปมื้อวานเขาเห็นก็คนไทยก็บ่ฮักเขา
หน่อไม้มันหลายยาม
ปิ้งก็ซุ่มตลอดเลย
มันออกงามนี่เนาะ
ซุมื้อก็บ่มีไผอึดหน่อไม้กิน
มันกำลังออก
มื้อนี้พากันออกมานาพี่น้อง ว่าสิอันตากปลาไว้
แกงทำบ่มีอากาศเลย แกงทำแกง
บัดยาตากให้พะแดด
ว่า
มันมีแต่ปลาเค็งน้อยๆ น่ะ น้อยเดียวเลยนะ
มาแล
ไอ้พวกร้อน
ปลาว่าสิตากไว้
มันบ่ได้มีปลาข้อ
ปลาข้อมันเต้น
จังนั้นมันเบิดยามพี่น้อง
ตอนที่เฮาเผาน่ะก็มันเต้นขึ้นเบิด ต้นได้แต่ต้นน้อยๆ แล้ว
น้าบ่าวเมื่อคืนนี้เพิ่นลงนอนเฝ้าพี่น้อง แจ้งผู้เดียวเพิ่น
ตอนตัวแรงมันจะเหมาะ
ไปอัน ขึ้นมา เอากระโง่ขึ้นมาก็ได้ครับ
มันบ่ได้เอามาเลย มีปลาค่ะ นี่
เจ้าก็มาเลย บ่ได้ลง
ปะไว้
มันก็บ่ได้เอามาเลย
ปลาเผาบ่มี
ปลาคนลัก เขาถ่ายคลิป
ปลาแล้วแหละ
เขาไปกินมาลัก
นอนเมื่อคืนนี่ก็เสียวๆ อยู่ เสียวย่านไผแม่มาบแม่มาบมาอยู่
ว่าบ่มีคนลักปลาพี่น้อง ปีนี้ บัดแล้วผัดมีคือเก่า สงสัยคนใหม่ คนเก่าน่ะไปแล้ว
แม้แต่อันน้อยๆ ในท้องคือทางปลาแหลยังลักแบบบ่อัดก้นให้เถาะแล้ว
ได้จังฮู้ว่าเขาลักว่าติ ไปเบิ่งยามมื้อ เออ
ปล่อยก้นไว้
ปล่อยก้นไว้ของบ่
พวกเฮ็ดตอนน้อยๆ นะพี่น้อง เขาเจ้าบ่ได้มัดก้นไว้ให้
ใกล้กันเนาะ
แล้วก็โต่งเฮานะ ปกติน่ะ แต่ละมื้อยามมื้อเช้าน่ะ มันสิมีปลา อันนี้ไปยามแต่เช้าบ่มีปลา
ผู้ใดลักก็มัดก้นไว้ให้แหน่เด้อ เห็นว่าก็ได้ มันสิได้ยามอีกเทื่อหน้า อันนี้ลักไปพอบ่มัดก้นให้โว้ไว้อยู่
นี่ก็แล้วนะ ผู้ไปยาม
ปลาลงก็ไปเลยเลยเนาะ มันบ่อยู่
มัดไว้ให้แหน่เด้อ เห็นว่าก็ได้
เอาห้องโม่บ่มัดไว้ให้
ไม่ เขามาลักเขาจะมัดเหรอ อย่าเพิ่งมาบอกเขาแห้ง
แกงหน่อไม้เป็นเมนูที่บ่เบื่อ กินได้ตลอด กับปลาแห้ง ปลาแห้งก็มันๆ แล้วพี่น้อง
โอ้ย ปลาเค็งนะแซ่บๆ
มันเบิดผลแล้ว
แบบ
โอ๊กเอานั่นได้ เฮาตัดแต่หัวเฮาหั่น เฮาบ่ได้แผ่มัน มันน้อย
ในปลามัน
แผ่ได้นี่
เน่าในได้ เฮาอบมัน มันสุกเบิดข้างใน
กินมื้อคืนยังบ่แซ่บๆ อันปลา
มันพอดีแดดเดียวเนาะ พอดีมัน
ได้เอาขึ้นมาบ้านมันน้อยโพดนี่จ้ะ
มันอยากเบิดโตใหญ่แล้ว ปลาค่อก็ส่ำนิ้วก้อยนี่พี่น้อง
เทลงหนองจนเบิด หาบหนึ่ง หาบลงมาเทในหนอง
บ่ได้ ยามมื้อเช้านี่ แดดมันออกมาตัวใหญ่ได้ปลาเข็ง ตัวฝนตกน่ะมีแต่ตัวน้อย
บ่ได้แล้วของชาวป่า ป่าหลาย ปลานิลจะซ้ำซ้ำนี่
ใหญ่หลายอยู่
ถอกลงเลยหาบหนึ่ง พ่วงลงลง
หาบคือเก่าแล้ว
ท่านที่เอาลูก
ให้ข้าวมันก็บ่เข้าดอก น้ำมันระบาด
ใหญ่หน่อยก็ตึกตึกเอาปลาเข็งมาบ่ให้หน่อย
เอาแต่ปลาเข็งแหละ
ตึกลงไปมันก็
เอาปลานิลแหละ
ไปอีกเนาะ
น้องเพิ่นเนาะ เฮาว่ามื้อนี้แล้วไปเกลือปลา
ลูกมันเหลือนะ แม่มันเหลือสองสามโตนี่แหละ แต่มันออกลูก
ตอนเอาไปสอน
เออว่ะ
ตอนเอาไปสอนหาอีหยังนั่น ช้ำเล็บเท้าหู
ใหญ่กว่านั้นหน่อย
จังว่าไปสอนหยังเนาะ ไปสอนมึงหัว
ตัวแม่
ซุมเฮาดูดบ่ได้เบิดเลย มื้อดูดดำนาน่ะก็ดูดปะไว้
เดี๋ยวไปเบิ่ง เออว่ะ บักหลายกว่า
บักหลาย
ซ้ำนี่มันก็ออกลูกแล้ว ตาย
มันแผ่ไว้
คันบอกคุณจะเพื่อนแห่ก็
ถ้ายังเลี้ยงเทื่อเดียวเลย
ลุกเลย เออ เขาบอกบ่ต้องปล่อยลำเลี้ยงไปเลย
แล้วปลาหมอคางดำมันจังหลาย
แต่ว่าคันเฮาเกลือหัวอาหารพันใหญ่อยู่เลยเนาะ ปลานิลน้อยกับตัวทำผ้ามืออยู่เลยเนาะ
จำนี่
ทำชามที่นี่ ทำกินหัวอาหารพันใหญ่ ท่านบริกินหัวอาหารนะจำช่องนี้มันไข่เลยแหละ
แม่น
น้องเขาจะแตะเอาได้หรอกมีไข่ไปเลยจำช่อง
ทำไมกินหัวอาหารน่ะมันใหญ่สำช่องนิ้วสามนิ้วใช่
เขาปล่อยจะกินอ่ะจำช่องนี้มันไข่ไปแล้วทำปลาเค็มไข่ไปแล้ว
แซ่บเดี๋ยวมันโพดแล้วแกะอันเกล็ดมันก็อ่อนเนาะมันบ่ได้แข็ง
ใช่หลายอย่างใช่
ผสมผสานเนาะ
จะมาบวชไปเห็ด
ก็เลยนัวหมดอือก็มี
แบบมันเด็ด
เอาน้ำมือแล้ว
หรือบอกให้ขอคุยกับเพิ่นไปจก
โต๊ะหนักขอหัวเลยเนี่ย
ว่า
ว่าคอยเติมน้ำมัน
เขาขอพูดนะ
เปิดกินน้ำเบิด
คุยป้าแค่มาไปส่งน้ำระบบระบบเมือง
ถ้าบอกไปต้อง
ไปทำคุยกุ้ง
แล้วอยู่ในเสียง
เพราะมันหัวต้องยาใหม่
เทขึ้น
อันนี้ก็มันเทิงเห็นแง่เลยในกดพูดจริง
เอาแต่ข้าวจะได้จ้ะ
ทนขนาดนั้น
จักปีแล้วจ้ะว่ารุ่นนี้มันนาชุดเลยได้เนาะ
แต่ข้าวจะ
รุ่นของเมื่อนี้มันบาง
รุ่นชั่วมือนี่มันบาง
บางกระทนอยู่มันเหนียวอย่างมัน
ที่มาอยู่เงินปี
พันพูดเล็กนะโอ้ยปีเดียวก็ชอด
โอ่งอีตาโอ่งนะบ้านเฮา
ปีให้มันก่อนเขาก็หลอกขาย
มือผมมีเนาะมีทางไทย
ก็เรื่องไห้แหละแก่ไห้แหละ
สองชาพัน
แก่ไปหาบัตเตอร์เลินเด้เจ้าบัวแล้วใหม่มันหักเลย
กิน700 800
ใส่น้
เลยทั้งสองละเนี่ย1,300 1,400เดี๋ยวนี้ก็แพงไปซื้อเขามาแล้ว
มากินแซ่บจ้ะ
โอ้โหคือเก่าเลยโอ้แล้วก็จิ้มกันจุดโอ้หมดเลย
พวกมันก็
มันเหลือง
ำกินกับตำบักหุ่งเนาะ
เจ้ายังจะบุกกรว่าแบบมันหากันก่อนมันบ่ได้ย่าง
แม่นขอทุกอย่าง
แบบมันแก่แล้วเขาก็กอแล้วมันกิน
ให้งัวเอาลงเหรอ
บ่ต้องให้มันหาว
ต้องให้มันหา
ลุงขายเราแบบแล้วมันยังกินหล่นโอ้ยหล่นไปทีแล้วทีนี้แล้วจนมันทีแล้วทีมันหล่น
วิ่งกันแล้ว
กินหลายคนน่ะแซ่บพี่น้องเอ้ยมื้อนี้คือว่านัวคัก
แกงเห็ดมีไฟสดเลย
เกิดให้จับแล้วแกงปลาเห็นพันเลยที่กูกินนะ
เฮ็ดคายบ่ขาดสู่แกงใหม่บ่ได้
ที่เรากินแกงปลาแบบนั้นหมอ
เอามือน่ะต้ม
อีชื่นมาแว่อยู่คืนค่ำเมื่ออีชื่นเมื่อมันคือบ่ยะเนาะ
เนาะ บ่เคย
บ่เคย
มันอยู่กับบ้านมันเนาะ
มาทำมาเมื่อ
เคยเที่ยว
มันอยู่บ้านผัวมันเหรอวะ เนี่ย อยู่พุ้นก็ส่ำบ้านมัน อันนี้ก็บ้านมันเนาะ
มันก็คันอยู่พุ้นมันก็บ่มีแนวใส่ พุ้นมันก็มา
บ่มีหมู่ค่ะ ใส่ค่ะ ผู้เดียวคือเก่า มันมาหาหมู่ใส่หมู่ใครนะ
อยู่อันชามแม่ลูกบ่
เมื่อวาน
ชามแม่ลูก เอาให้มื้อนั้นนะ ให้มื้อให้เช้า ไปให้แล
เขากินนำกันเหรอวะ
เออ กินนำกัน บักสั้นว่า ซุมเฮาก็เห็น ซุมเฮาเบิ่งอยู่หลายขนาดป่านะ
กันบ่ให้กันแล้วก็เบิ่ง เขาเบิ่งเบิ่งเลยนะ
เขาเบิ่ง
ถ้าบ่บอกบักแม็กกับอีแก้มนะมาเอา อีแก้มมันจื่อทาง บักแม็กมันบ่เคยมา
ให้ของนะ แล้วก็ตั้งให้ชื่อนี่ เพิ่มของเรา
เด้อ ทอยามขึ้นมาเมื่อกี้ครับ มีแต่ปลาเข็งตัวใหญ่ 2 นิ้ว 3 มันแดดแล้วมันใหญ่
ปากเขา
แมงขี้หมูนี่หิ่งๆ อยู่มือนี่ โอ้ ไก่น้อยตกลงเบิดโตอยู่ว่า
ลมหลอกแห้งแล้วหมูเหม็นบัดนี้ นอนเมื่อมา โอ้โห กลิ่นขี้หมูก็แห้งตายแท้ มันคือมันลมหัวลมหลอก
คนเนาะ
ฝนมันตกเลย
ลุกมาเช้าเย็น
ไก่น้อยมันตกคุมเบิด
ดมนำกันเนาะพี่น้อง
มันเบิดฝนมันก็บ่เหม็นดอก
บ่มีบ่อนพุก
เขาฉีดยาอันนั้นแล้วดับกลิ่นแล้วมันฝนตกใส่หัวมัน ตกใส่มัน ก็เอาขี้ออก ขี้แกบใส่นะ แล้วฝนมันมาใส่
กันบ้าง
ดมใหม่อีก
น้ำแรงน้ำแห้ง
ว่าจะจางเป็นมาที่เข้มๆ บัดเนี่ย
ที่ว่าจาง
ที่ว่าจาง
เกลือบ่ทันเปื่อย
อันใหญ่ๆ
มาทำบ่ใส่เกลือใส่ปลาแดก
เบิ่งแซ่บคือเห็ดน้อยได้
บ่แซ่บคือเห็ดน้อยเด้
มันจะออก มันจะออกคิว
แกงหน่อไม้นี่เห็ดเข็มนี่แล้ว
เอาแซ่บเนาะเห็ดไหน
แซ่บ
เอามันหวานคือเห็ดปวก
มันหวาน
มันหวานเนาะ คือโคนเนาะ
คือว่าลงมือเบิ่งคือแต่ไม่แต่
ฮ้อนเนาะ
เข้าห้องบ่เข้า
บ่เข้าก็แห้ง
มันจะไปส่องนะ บ่ได้เอามาสอบบอก
ว่ามันยังแข็ง
มัน 5 โมงกับ 6 โมงกว่า
ข้าวเฮาผัด ชั่วโมงครึ่ง ข้าวผัดอ่อนได้ข้าวนั่นตะกี้นะแข็ง
ชั่วโมงครึ่งจังช่วย
แข็งกะแข็งกะไข่แน่ตะกี้ก็บ่ได้แข็ง
มื้อวันหนึ่ง 5 โมงก็บ่ได้ 6 โมงครึ่ง
ข้าวอีข้าว คอยเอาปะ คอยเอา
ข้าวมันนะ ข่อยเนยคือว่าอ่อนเลย
คอยว่าข้าวอันเจ้า เอาเด้ข้าวเจ้าบ่จัก
มีใครแน่ๆ ของมึง
ข้าวเจ้ายังสอบดำนะเจ๊นั่นเด้
สอบ
สอบเดียวนะ สอบเดียวแล้วสองสอบ
มาซ้อนไว้
สอบครึ่ง
แล้วเฮาช่วยแล้วแยกออกตัวนะ ตัวเฮามานะ ไปกินข้าวเย็น
เว้าอีหลีได้ เฮากินข้าวติบไผติบไผก็คือว่าบ่เห็นต่างกัน เฮาเบิ่งบ่ออกนะ เฮาบ่ค่อยตีข้าวปานใด จักตัวใดแข็งบ่แข็งบ่ฮู้ ถ้าบ่อีหลีหรอ
ข้าวก็เนี่ย ข้าวแดงคือเก่า
เจ้าเฮากินข้าวขาว ข้าวแดงเฮาขายไปละ
มาชวนขายข้าวแข็งข้าวขาว
แล้วเขาก็มาเมื่อคืนนี่
มากินฮอดข้าวแดง เพราะว่าตักขาย
หันจะเทใส่แต่ห้องเจ้า
ขาวมันแข็ง
นกจออะไรเนาะเทใส่ถัง
นกก็ เออ นกก็นก หนูก็หนูในเฮือนแต่ละ
ในเฮือนหั่นนะ จักอีหยังมานอน ขี้นะคือขี้ตั๊กแตนให้เป็นช่อ ให้เป็นเยี่ยวบ่อนนะ นอนจุ่มในสาดยางโลด เต็มอยู่ ขี้นะเต็ม
เหมือนขี้โกะ
ให้เป็นเยี่ยวนำ ขี้โกบ่ได้นั่น
นกบ่
ก็คือขี้ตั๊กแตนนี่ ขี้นั่น
ขี้นกกระจาบ
นกกระจาบ แม่น้ำพลบ่ แล้วก็เยี่ยว แล้วก็เยี่ยวหนูในสาด บ่อนที่เป็นจุ่มกันนอน
แม่น้ำมนต์ น้ำพลบ่
เพิ่นนอน เพิ่นยังสิเข้าไปนอน คืนไปก็บ่ใส่ เมื่อได้ก็เต็มนี่ ไม่หันนอนในสาด
จอยเอ้ย
เอาแป้งกูใส่หมองมันนอน
ทำ
เดี๋ยวมาบ่
รับแล้ว
แป้งกูใส่
เบิ่งให้เอื้อยแน่
เขาสิเอาในกระปุกไว้ ข้าวเปลือกอันนี้ เพื่อเป็นหยังให้มันกิน
บ่ได้เข้าแล้วขนาดนั้น
เปลือกขาน้อย
เบื่อยา ก่อน
นี่มันเป็นน้องแตะ
มันต้องใส่เสียง ใส่หมู
ว่าอะไรกูป้าว่าเจ้าม่วน ไปคันใดก็พ้อแต่ปลานอนกอง
น้ำไว้มันยังเก็บ
ผืนตา
แต่วันนี้
ไม่ใช่เขาชีวากะ
เออ เจ็บ
เออ มันบิดมาบิดมาบาดได้คือหายใจบ่ได้
เช็ดตลอดพี่น้อง
อุ้ย มา
แก้มยามใดก็หมดเกลี้ยง ลมหลองแล้ว
มาบักจ่อยที่มา
มันก็แดดออกเนาะ ตอนบ่ายมื้อนี้ พี่น้องจ้า ได้มาฮอดนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะ สบายดี